ร้าน ดับเบิลคลีน แอนด์ คาร์เร้นท์นะครับร้านเราจะทำความสะอาดรถนะครับทั้งภายนอกภายในทุกครั้งก่อนที่เราจะส่งรถเช่าให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ หลังจากเราล้างและทำความสะอาดทั้งภายนอกภายในแล้วนะครับ เราก็จะทำการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 นะครับ ให้กับรถลูกค้าทุกท่านนะครับ ก่อนเราส่งรถให้ลูกค้านะครับ รวมถึงห้องเก็บสัมภาระหรือเก็บกระเป๋าของลูกค้าด้วยนะครับ สวัสดีครับดับเบิลคลีน แอนด์ คาร์เร้นท์เชียงใหม่นะครับวันนี้เราจะมาส่งรถเช่าให้กับลูกค้ากันนะครับขออนุญาตบัตรไฟครับ เชิญครับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หน่อยครับ ขอบคุณครับ หลังจากที่ลูกค้าทำสัญญาเช่ารถเสร็จแล้วนะครับตรวจสอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อเป็นการลดการสัมผัสธนบัตรนะครับทางร้านเราจะให้ลูกค้าโอนผ่านบัญชีธนาคารของทางร้านนะครับ ครับผมและอีกหนึ่งบริการของทางร้าน ดับเบิลคลีน แอนด์ คาร์เร้นท์นะครับก็คือรถตู้พร้อมคนขับครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในรถตู้ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถตู้ของเรานะครับ ในส่วนรถตู้ของเรานะครับเราจะแบ่งให้เป็น2ส่วนนะครับ อย่างชัดเจนนะครับระหว่างคนขับนะครับกับห้องผู้โดยสารนะครับ รถของทางร้านเรานะครับจะทำความสะอาดและฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดทุกครั้งก่อนที่รถเราจะออกไปรับลูกค้านะครับภายในรถของเรานะครับก่อนที่ลูกค้าจะขึ้นรถเราจะมีการวัดอุณหภูมินะครับของลูกค้าแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์นะครับให้ลูกค้าล้างมือแล้วก็มี หน้ากากอนามัยนะครับไว้บริการลูกค้านะครับ แล้วก็พนักงานขับรถของทางร้าน ดับเบิลคลีน แอนด์ คาร์เร้นท์ของเรานะครับได้รับวัคซีนครบ2โดสเรียบร้อยแล้วนะครับมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ